สวัสดีครับแฟนๆ Sport Hist The World ทุกคน ผมนักข่าวกีฬาคนเดิม เพิ่มเติมคือความเข้มข้น ที่จะพาคุณเจาะลึกทุกซอกมุมของประวัติศาสตร์กีฬา ที่เราอาจไม่เคยรู้มาก่อน วันนี้เราจะพาทุกคนดำดิ่งสู่เรื่องราวของนักวิ่ง ผู้เป็นมากกว่านักกีฬา เพราะเขานี่แหละคือตำนานที่ยังมีลมหายใจ เขาคือผู้ทำลายทุกขีดจำกัดทางกายภาพ และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก และนี่คือเรื่องราวของบุรุษผู้ถูกขนานนามว่า ราชาแห่งระยะ 800 เมตร ผู้ชายที่ชื่อเดวิด รูดิชา ใครที่เคยได้ยินชื่อเขา จะต้องรู้ถึงความเร็วเหนือมนุษย์ของเขา ใครที่ยังไม่รู้จัก วันนี้คุณจะได้รู้จักกับความอัจฉริยะที่โลกไม่เคยลืม เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเรื่องราวที่เรากำลังจะเล่าต่อไปนี้ ไม่ใช่แค่การแข่งขันในสนาม แต่คือการต่อสู้กับชะตากรรมที่แม้แต่ยอดนักวิ่งก็ยากจะหลีกเลี่ยง วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงเบื้องลึกเบื้องหลัง ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และรอยร้าวเล็กๆ ที่เกือบทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาสร้างมา พร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เรื่องราวของเดวิด รูดิชา ไม่ได้เริ่มต้นจากสนามโอลิมปิกอันหรูหรา แต่มาจากผืนดินอันแห้งแล้งของหมู่บ้านคิวกอในประเทศเคนยา ดินแดนที่ขึ้นชื่อว่าผลิตยอดนักวิ่งระดับโลกมาแล้วนับไม่ถ้วน รูดิชาเกิดมาในครอบครัวนักกีฬา พ่อของเขาคือแดเนียล รูดิชา อดีตนักวิ่ง 400 เมตร ผู้เคยคว้าเหรียญเงินในกีฬาโอลิมปิก 1968 ที่เม็กซิโกซิตี้มาแล้ว ไม่น่าแปลกใจที่สายเลือดนักวิ่งจะไหลเวียนอยู่ในตัวเขาตั้งแต่เกิด ตั้งแต่วัยเด็ก รูดิชาใช้ชีวิตอยู่กับการวิ่ง ทุกเช้าเขาจะวิ่งไปโรงเรียน วิ่งเล่นกับเพื่อน และวิ่งกลับบ้าน การวิ่งไม่ใช่แค่การออกกำลังกาย แต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นวิถีชีวิตที่หล่อหลอมให้เขากลายเป็นนักวิ่งที่แข็งแกร่ง วันแล้ววันเล่า